สนับสนุนโดยลอตเตอรี่พัดลอตเตอรี่พัดมีรางวัลที่1ทุกงวด
หลังจากเมื่อกี้เราซื้อกาแฟ กันที่รีสอร์ทเรียบร้อย ครับเราก็มุ่งหน้า ไปที่น้ำตกพลิ้ว ซึ่งห่างจากโรงแรมประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง นะเขาบอกน้ำตกพลิ้วนี่มีปลาพลวงหิน นะเป็นปลา ที่มีเฉพาะที่นี่เลยนะครับเป็นปลาอนุรักษ์ด้วย นะครับ ก็ หลายคนจะเห็นความ Amazing ความมหัศจรรย์ของมันว่าเอ๊ะทำไมปลา แบบเนี้ยทำไมถึงมีอยู่แค่ที่นี่แล้วทำไม อยู่ที่แล้วมันอยู่เยอะมากอ่ะแล้วก็เป็น ปลาอนุรักษ์ห้ามนักท่องเที่ยวจับนะครับ นะแต่ลงไปเล่นน้ำกับปลาได้ ซึ่งผมก็ตอนแรกผมก็นึกว่าปลาตัวเล็กๆเขาบอกปลาพวกนี้มันจะแบบ ตอด เท้าตอดอะไรพวกนี้เหมือนแบบปลาอนุบาลอ่ะที่คอยกินซาก เซลล์ที่ตายของเราอ่ะเวลาแหย่เท้าลงไปอ่ะผมก็นึกว่าตัวเล็กๆเหมือนที่เวลาเราไปทำสปา นะฮะโอ้โหที่ไหนได้ตัวแขนนี่ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่เห็นในรูปนั้นน่ากลัวมาก ตัวใหญ่มากเดี๋ยวลองไปดูกันดูครับว่า มันจะเป็นจริงอย่างที่เห็นหรือเปล่านะแต่ตอนนี้นะเดี๋ยวเราเดินทางไปก่อนนะครับ นี่ผมมาถึง ต้องเรียกว่า อุทยานน้ำตกพลิ้วเรียบร้อยนะฮะจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยโอ้โห คือ บรรยากาศแปลกมากอ่ะผมนึกว่ารีสอร์ทตอนแรกอ่ะที่ไหนแล้วไม่ใช่นะมันเป็นร้านค้าแล้วก็ที่ทำการของอุทยาน เท่ดีว่ะ แล้วก็ จะมี นะฮะ รถกอล์ฟพาขึ้นไปด้วยซึ่งน้ำตกต้องเดินขึ้นไป แล้วก็ใช้เวลาพอสมควร เดี๋ยวรอชาวแก๊งมาก่อนนะครับก็เดี๋ยวคงจะได้ ขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศปลาพลวงหิน นะที่หลายคนบอกว่าตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูกันปลาที่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้อยู่ น้ำตกพลิ้ว
น้ำตกพลิ้ว
ประวัติเนี่ยของน้ำตกพลิ้วเนี่ย เราเข้ามาที่เราใช้บริการค่อนข้างจะฟรีเกือบทุกอย่าง
อ่าฮะ
เพราะว่าบรรพบุรุษของทีมงานเราเนี่ย
เป็นเจ้าของเหรอ
ไม่กล้าพูด
นี่เหรอนี่ไงคุณพูดไปเลยเพราะเขาเดินมาแล้ว เขาเดินมาแล้ว นี่เอาเจ้าของน้ำตกมาดิสิ
นี่เจ้าของน้ำตก
มา
บรรพบุรุษเขา เป็นผู้เดินสำรวจจากราชบุรีทะลุสันเขาทะลุทุกลุ่มน้ำ
อ่าฮะ
จนกระทั่งมาตั้งรกรากถิ่นฐาน
อืม
ที่จังหวัดจันทบุรี
อ๋อ
นะครับ นี่ โก้พริ้ว ทายาท
ทายาทน้ำตก
ใช่ไหม
ไปก่อน อ๋อเขาคุยนี่กันอยู่ หน้านี่คนนึงแบ่งกันมาก่อนดิ
เอาดูดิ
ไปให้ลุงโก้ไปก่อน
อ่ะลูโก้ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปก่อนไปอยู่ที่น้ำตกพลิ้วจันทบุรี
อืม
หลังจากตื่นนอนกินข้าวชมข้าวเช้าเสร็จแล้ววันนี้ก็มาเที่ยวบางคนเนี่ย ไม่เคยมาเลย ตั้งแต่เด็กมาจันทบุรีถ้าไม่ขโมยพลอยเราก็ต้องมาที่น้ำตกพลิ้ว
อ่า
นะฮะเราไม่ซื้อพลอย ไม่มีตังค์
เนี่ยผมว่าจะไปบ่อเหมืองพลอยอยู่นะบ่อพลอยอยู่นะเนี่ย
ไปบ่อพลอยเลยเหรอเอาไปแค่ตลาดพลอยก็พอ
ใช่ เหรอ
ไปเราขึ้นรถ
นะฮะ
10 คนละ10 บาท
คนละ10 บาท
แล้วก็จะขึ้นไปอีกท่อนหนึ่งนี่อุทยานแห่งชาติน้ำตกโก้พลิ้ว เป็น map เป็น site map เมื่อกี้พูดค้างไว้ว่าบางคนอ่ะ เคยได้ยินชื่อน้ำตกพลิ้วจันทบุรีน้ำตกพลิ้วถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตั้งแต่ เรียกได้ว่าตั้งแต่อดีตนะยาวนานมากกับชื่อนี้
อืม
แต่หลังๆก็มีที่ท่องเที่ยวใหม่ๆน้ำตกพลิ้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์หนึ่งคู่เมืองจันทร์คู่ประเทศไทย พี่เก่งเคยมาไหมน้ำตก
ผมมาแต่น้ำตกเขาชะเมา อ่าฮะ
แต่เคยได้ยินชื่อน้ำตกพลิ้วมานานอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่
เหมือนกันตั้งแต่ป๋าเกิดมาจำความได้ยังพูดไม่ได้เลยนะ
จริงเหรอ
ป๋าได้ยินชื่อของน้ำตกพลิ้วแล้วอะ
เหรอตอนที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงไง
มันเหมือนแบบสื่อจิต
อ๋อ
เหมือนสื่อจิตมา
คล้ายๆเหมือนธี่หยดนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย
ว่า
ขนลุกว่ะ
วันหนึ่งอ่ะ เจ้าต้องมาที่นี่
อืม
นึกไม่ฝันไม่นึกไม่ฝันนะ
อ่าฮะ
ผ่านมา50 กว่าปีเพิ่งได้มา
<laughs> แสดงว่าสื่อไม่แรง
คือไม่แรง
อ๋อ
ไม่แรง
เออ
พอโลกมันเจริญมันรบกวน
อ๋อ
ตอนนั้นเราจิตบริสุทธิ์ไง
อ๋อ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้มาเดี๋ยวไปชมภาพสวยๆว่าธรรมชาติในปัจจุบันยังคงงดงาม
อ่ะ อืม อ่าฮะ อืม
มากน้อยแค่ไหนกับน้ำตกพลิ้วไปดิป่ะ
อือฮึ ไปดิ
คือรถต่อที่2
ขึ้นอีกบอก
เดินไปก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องวิ่งถ้าวิ่งขึ้นอย่างนี้ต้องวิ่งยังไงนะ วิ่งถอยหลังขอท่าทางหน่อยนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มึงเพิ่งฟื้นไข้เมื่อวานมึงอย่าเพิ่งจ้า
มาแล้ว
นอนแนบทั้งคืน
วันนี้กลับมาแล้ว ผมมาแล้ว
เบาๆหน่อย
ผมมาแล้ว
เดี๋ยวต้องตากแดดอีกทั้งวัน
สบาย
โอ้ยผมเจ็บคอผมไอผมยังเป็น
ทำคนอื่นร้อนหมดเลยเมื่อคืนอ่ะ
ผมยังเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วสรุปตรวจยัง
ไม่ต้องตรวจมันฟื้นแล้ว จริงๆมันแค่อดนอนแล้วก่อนออกจากบ้านเนี่ยเมียด่า
อืม เขาไม่มีเมียเขาโสด
วันก่อนกลับพร้อมกันมันขับแซงป๋าหน้าอีสต์วิวไปยูเทิร์น
อ่า อ่า
ทั้งที่เลยบ้านมันมาแล้วป๋าถามว่าไอ้รถไปไหนมาเจอวันรุ่งขึ้นข้าวเมื่อวานต่อไปซื้อน้ำไอ้นี่รถชนนะ มันบอกไปซื้อน้ำมันบอกไปซื้อน้ำ
มันอะ พูดโกหกจนจำไม่ได้ไง
มันบอกว่า หลบรถด้วยหลบรถด้วยตั้ม ที่โลตัสตรงอื่นน่ะไม่มีขายมีแต่ที่นี่พอวันรุ่งขึ้นป๋าก็มาดูน้ำปรากฏเป็นน้ำเดอะช็อค
อ่า
มันไปขนน้ำ ป๋าปวดหัวกับมันยังเลยรู้จริงเหรอ
นี่ก็คือทางเดินขึ้นน้ำตกพลิ้ว
แจ้งเจ้าหน้าที่ดิพบ
พบ
ผู้สูงอายุหลงป่า
นี่เขา คนเนี่ยหลงป่านี่เขาหลุดมาได้นี่เขา ขอพรเจ้าพ่อนะ
ขอเป็นลูกศิษย์เหรอ
<laughs> ขออยู่ที่นี่ตลอดไป นี่ชมรมศิษย์เก่ากนกเว้ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้โต
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming?
ป๋า เจอปลาพวงยัง
เจอเป็นพวงปลาเลยอ่ะ
<laughs> โลกี่บาท
3 โล 100บ้าปลาพวงนี่อยู่ในน้ำนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ทำไมที่เราเห็นในรูปเยอะอะทำไมเรามาเจออย่างนี้ไม่เยอะเลย
ตอนนั้นเขาโปรยอาหาร
อ๋อ
ป๋าขอ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองบอกว่าให้ป๋าเป็นคนกลางนำเลขมงคล เป็นโชคเป็นลาภให้กับแฟนๆทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ ให้ออกมา ไม้เดียว เขย่าทีเดียวแต่ว่า2 4 6 8งวดนี้มี8พี่เก่ง
แปดเลข มีเลข
ไม่รู้เลขอะไรบ้างแต่มี8ไงเพราะเอามา8ไม้
อ่าฮะ
อาจจะ8 1ก็ได้ป๋าขอให้ออกมาไม้เดียวแต่ออกมาทีเดียว8
อ่า อืม อ่าฮะ
ป๋าก็เลยไม่ดูเลขนับไม้เอา
อ๋อ งั้นผมตีให้เลยป๋าเขย่าได้แปด
ป๋าเข้า8
เออ
ไม่รู้แต่8ก็กลายเป็น2 8พูดไปกันใหญ่แล้วนะ
อ่ะ เออ ใช่ เออทำไม
เอาแค่8ยึด 8ถ้าตะแคงนอนเป็น
อืม
infinity รวยไม่รู้จบ
อืม
เลข8นำโชคแน่นอนครับ
ไปไหนต่อป๋า
ดู อะไรอ่ะ เรียกอะไรอะ
รูปแกะสลัก
ไม่รู้แกะสลักหรือเปล่าที่ เป็นองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินที่พระองค์ท่านสร้างจากพลอยทั้งองค์อ่ะพี่เก่ง
ที่หนักเป็นตันนะ
ใช่ใช่ใช่พลอยแดงด้วยนะ
อ่าฮะ อืม
ไปดูไหม เก่งนี่ ไม่ใช่เฉพาะแค่พระองค์ท่านใช่ป่ะที่สร้างจากพลอยก็ดูเหมือนว่า
ใช่ ทุกอย่าง
เครื่อง
อืม
อย่างพานพุ่มสองข้างหรือว่าแท่นที่ประทับของพระองค์ท่านก็น่าจะเป็นพลอยป่ะพี่เก่ง
ใช่
แต่ว่าพระองค์ท่านทั้งพระองค์เนี่ยเป็นพลอยแดง
อือหือ
ใช่ไหม หนึ่งเดียวในจันทบุรี
ในโลก
และหนึ่งเดียวในโลกด้วย
อือหือ
นี่ พี่เก่งมีภาพ ฝาผนัง
มันจะมีประวัติเลยนะ
อ่า เคยมีปาฏิหาริย์ เกี่ยวกับพระองค์ท่านเกิดขึ้นกับพี่ไหมเอาของพี่เองส่วนตัวพี่กับเกิดกับ
ในส่วนตัวมันไม่
เช่นนี้โดนยิงแล้วไม่เข้า
โอ้โหให้ผมก็ไอ้ที่ทำกิจการ รวมกับท่านอยู่ผมก็ ผมรู้สึกว่ามันสบายใจโล่งใจแล้วก็มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีปัญหาเรื่องไอ้ อุปสรรคต่างๆใดๆทุกอย่างแล้วลื่นบอกว่านึกถึงพระองค์ท่านลำบาก
ลื่นตลอด
มากกว่าเรา
คือก็ต้องบอกว่า
ครับ
คือชีวิตของพี่หลังจากที่พี่ทำงานร่วมกับพระองค์ท่านในการทำงานอยู่ตรงจุดนี้นะ
ครับ ครับ
ท่านรบเราทำงานในชีวิตฆราวาสในความรับผิดชอบเรารบทุกศึกเราผ่านตลอด
อ่า ใช่
อ๋อทุกปัญหาไม่มีติด
ครับครับ ทุกปัญหาครับไม่มีติดนะเพราะผมพยายามตามรอยพระองค์ท่านว่าลบที่ไหนที่ไหน ไม่ว่าล่องเรือตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินที่ไปชนะศึกบางแก้วอะจากกรุงเทพนะ ศึกบางแก้วเนี่ยไม่มีอันนี้ศึกบางแก้วมันไม่จะเกิดขึ้นหลังจากท่านไล่พม่าไปแล้ว
อ๋อฮะ
แล้วหลังจากนั้นในปี2323เนี่ยพม่ายกกองทัพเข้ามาตีเราอีก
อ่า
เข้ามาทางราชบุรี
อ่า
นะมีค่ายบางกุ้งค่ายบางแก้วค่ายอะไรต่างๆครับผม
อ่า โอเค
ครับ
อ่ะ
โอเคครับวันนี้ก็
สนับสนุนโดยลอตเตอรี่พัดลอตเตอรี่พัดมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด